พวกลื้อพาอั๊วมาดูบ้านทำไม
ก็บ้านหลังเก่ามันเล็ก
โอ้ยอั๊วไม่อยากย้ายหรอก
โหม่าไปดูหน่อยเถอะนะ ใกล้สวนใกล้กับโรงพยาบาลด้วยนะอาม่า
โอ้แล้วหน้าร้อนเนี่ยบ้านนี้จะร้อนไหมเนี่ย
ไม่ร้อนเพราะว่าประตูบานใหญ่กระจกรอบบ้านลมเนี่ยผ่านเย็นสบายไม่มืดไม่ทึบ
ห้องครัวมันเป็นยังไงเพราะไม่อยากให้กลิ่นอาหารมันฟุ้งบ้านนะ
โอ้ยครัวใหญ่มีหน้าต่างระบายอากาศแถมประตูทางโซนด้านหลังบ้านนะต่อเติมเป็นครัวไทยก็ได้เหมือนกัน
แล้วเราอยู่กันตั้งหลายคนอ่ะบ้านแค่นี้มันจะพอเหรอ หลังเนี้ยมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำห้องครัวก็ใหญ่โถงข้างล่างก็กว้าง และยังมีโซน living ข้างบนอีกด้วยนะ และที่นี่วุ่นวายหรือเปล่าว่าชอบอยู่แบบสงบสงบ
บ้านรั้วไม่ติดใครเป็นส่วนตัวในโครงการก็ไม่แออัดเลย
หนูรู้หรือเปล่าว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง
ที่ Capital Asset เขามีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องสินเชื่อพร้อมฝ่ายปรึกษากับทางแบงค์ให้
แล้วมันปลอดภัยหรือเปล่าไอ้บ้าน renovate เนี่ย
<laughs> บ้านรีโนเวทจะมาที่เนี่ยปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าได้รับการดูแลจากนักรีโนเวทมืออาชีพ แถมมีช่างที่มากประสบการณ์ วัสดุก็ใช้แบบคุณภาพหมดห่วง
อยากจองเลย
นี่ดีลเองเลยเหรอม่าไปได้เบอร์มาจากไหนเนี่ย
ก็ Capital Asset เขามีช่องทางการติดต่อหลายช่องทางทั้ง Facebook Line TikTok IG ว่าจัดการเองได้นะ คนแก่อยู่ได้ทุกคนอยู่ดีอั๊วชอบจองเลย